ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 ข้าพเจ้า นางสาวเบญจวรรณ พอกพูน ข้าราชการครูวิชาเอกภาษาไทย โรงเรียนบ้านตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวเบญจวรรณ พอกพูน เกิดเมื่อวันที่ 10 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2538 ปัจจุบันอายุ 26 ปี ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 57 หมู่ 19 ตำบลบัวโคก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านพิงพวย ตำบลบัวโคก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ ตำบลเมืองแก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านตะเคียนเตี้ย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 เมื่อวันที่ 15 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563 เลขที่รับตำแหน่ง 958 หน้าที่ที่รับผิดชอบด้านการสอน 1. ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 2. ปฏิบัติการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 3. ปฏิบัติการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 4. ปฏิบัติการสอนในรายวิชาการงานอาชีพ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 5. ปฏิบัติการสอนกิจกรรมลูกเสือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 6. ปฏิบัติการสอนในรายวิชาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/2 2. ครูประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 3. เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินและพัสดุ และ 4. ปฏิบัติงานอื่น ๆ ตามคำสั่งของโรงเรียน การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย หมวดที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยและรักษากฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นข้าราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย รวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบวินัยทางราชการ 1.2 คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณธรรมที่ยึดถือคือ สังคหวัตถุสี่ และเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของข้าราชการครู ในฐานะพลเมืองที่ดี และมีจิตสาธารณะ 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพครู และพัฒนาบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ไม่แสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้องจากวิชาชีพ มุ่งมั่นพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน มีการศึกษาด้วยตนเอง การอบรม พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และทำงานร่วมกับผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของตนเองได้ 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการรักษาเวลา เข้าสอนอย่างตรงและเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีให้กับผู้เรียน รวมถึงเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ เป็นแบบอย่างที่ดีและทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกเกี่ยวกับวิชาชีพครู มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ รวมถึงปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม หมวดที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าวิเคราะห์ผลการเรียนที่คาดหวัง โดยจัดการทำแผนการสอนการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เลือกใช้สื่อเทคโนโลยี และมีกิจกรรมที่หลากหลาย มีการวัดประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด และรายงานผลการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ นำเสนอผลการเรียนรู้ในลักษณะของคะแนน เพื่อแจ้งให้ผู้เรียนทราบ และรายงานแก่ผู้บังคับบัญชา 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด และทักษะชีวิต ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 2.3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม และมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 2.4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามคำสั่งอย่างเป็นระบบ และให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆ กับผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ มีการแบ่งหน้าที่และรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ มีความสามัคคี ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตามหลักการทำงานเป็นทีม 2.5 งานจัดกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา ปฏิบัติงานเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัสดุ และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสม 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบได้อย่างเหมาะสม การแสดงผลงานและเอกสารการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 สำหรับการแสดงผลงานและเอกสารการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 2 ค่ะ มาดูบอร์ดนะคะ ฝั่งนี้ประวัติส่วนตัวและประวัติการศึกษาค่ะ ต่อไปด้านการปฏิบัติตน ปฏิบัติตนต่อผู้อำนวยการและผู้ร่วมประกอบวิชาชีพค่ะ ต่อไปด้านการปฏิบัติงานทั้งด้านงานสอนและงานสนับสนุนการศึกษาค่ะ และสุดท้ายด้านผลงานและกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษาค่ะ ต่อมาเรามาดูแฟ้มต่างๆกันนะคะ แฟ้มแรกค่ะ แบบประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 2 ภายในประกอบไปด้วยเกณฑ์การประเมินครูผู้ช่วยทั้ง 12 ด้านค่ะ ต่อมาค่ะ แฟ้มพัฒนาประกอบไปด้วยประวัติส่วนตัวและประวัติการเข้ารับราชการค่ะ ต่อมาเป็นแฟ้มคำสั่งประจำปีการศึกษา 2564 ประกอบไปด้วยคำสั่งปฏิบัติราชการภายในและภายนอกสถานศึกษาค่ะ ต่อมาเป็นแฟ้มสะสมผลงานการอบรมออนไลน์ ภายในประกอบไปด้วยวุฒิบัตรและเกียรติบัตรที่ผ่านการอบรมค่ะ ต่อมานะคะ เป็นรายงานการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand และ on demand ค่ะ ภายในจะประกอบไปด้วยรายงานการจัดการเรียนการสอนที่ทำทุกสัปดาห์ ส่งเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ สุดท้ายค่ะ แฟ้มสะสมผลงานนักเรียนในการจัดการเรียนการสอนแบบ on demand ภายในจะประกอบไปด้วยผลงานนักเรียนในรายวิชาต่างๆ ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของแผนการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ มีทั้งหมด 16 หน่วยค่ะ ต่อมาเป็นวุฒิบัตรและเกียรติบัตรที่ผ่านการอบรมค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นสื่อการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ดินสอแท่งนี้เป็นดินสอมาตราตัวสะกด มาตราแม่เกยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นบัตรคำการแต่งประโยค นักเรียนสามารถเลื่อนหาคำเพื่อแต่งเป็นประโยคได้ มีประธานกริยาและกรรมค่ะ นักเรียนสามารถเลื่อนหาประธาน กริยา และก็กรรม ประโยคนี้คือ ปู่เป่าขลุ่ยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นไม้บรรทัดผสมสระ นักเรียนสามารถเลือกพยัญชนะมาผสมกับสระที่มีค่ะ เช่นกอไก่ผสมกับสระอี อ่านว่ากออีกี จอจานผสมกับสระอี อ่านว่าจออีจี เป็นต้นค่ะ สื่อประกอบการสอนวิชาภาษาไทย ที่ข้าพเจ้าได้จัดทำเพื่อจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1/2 ทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ครูไมค์จะมาสอนเรื่องการฝึกอ่านสระเอะ เนื้อหาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักสระเอะกันก่อนนะคะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้น ประกอบด้วยสระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น และสระอะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นค่ะ เมื่อคำที่ผสมด้วยสระเอะมีตัวสะกด เราก็จะเห็นว่ามีเพียงสระเอที่ยังคงรูปเดิม ส่วนสระอะที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นได้แปลงร่างกลายเป็นไม้ไต่คูเขียนไว้บนพยัญชนะต้นค่ะ ไม่สับสนนะคะ เรามาดูวิธีการเขียนสระเอะกันค่ะ เราเริ่มจากเขียนสระเอก่อน โดยเริ่มจากหัวอักษรค่ะ แล้วลากขึ้นไป จากนั้นจึงเขียนสระอะ หรือว่าไม้ไต่คูโดยเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษรเช่นเดียวกันค่ะ ดูตามลูกศรได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านสะกดคำสระเอะกันค่ะ
这次我真的睡着了。
เอะสะกดว่า อ เอะ เอะ เตะ สะกดว่า ตอ เอะ เตะ เละ สะกดว่า ลอ เอะ เละ เด็ก สะกดว่า ดอ เอะ กอ เด็ก เป็ด สะกดว่า ปอ เอะ ดอ เป็ด นักเรียนสังเกตไหมล่ะคะว่าคำว่าเด็กกับคำว่าเป็ดมีตัวสะกด รูปสระอะที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้น ก็แปลงร่างกลายเป็นไม้ไต่คูดังที่เห็นเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระเอะในแบบฝึกหัดนะคะ ครูไมค์จะมาเล่านิทานเรื่องเด็กจับตั๊กแตนให้ฟัง ไปฟังกันค่ะ เด็กซุกซนคนหนึ่งชอบจับตั๊กแตนเล่นเป็นประจำ เช้าตรู่วันหนึ่ง เขาออกไปจับตั๊กแตน จับได้หลายตัวก็ยังไม่ยอมเลิก ขณะนั้นแมงป่องซุกตัวอยู่ในกองหินใต้ต้นไม้ใหญ่ เด็กน้อยเดินมาพบแมงป่อง เขาคิดว่าเป็นตั๊กแตน จึงเอื้อมมือจะจับแมงป่อง แมงป่องร้องบอกว่า หยุดก่อน เด็กน้อย จงถอยไปอย่ามาถูกตัวฉัน มิฉะนั้นตั๊กแตนที่อยู่ในมือของเจ้า ก็ต้องหล่นหายไปด้วย เด็กน้อยตกใจไม่ไปจับตั๊กแตนอีกเลย นักเรียนตอบครูได้ไหมคะว่าเพราะอะไรเด็กจึงไม่ควรจับสัตว์มาเล่น เราไปฝึกอ่านคำในแบบฝึกหัดกันค่ะ เรามาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระเอะกันค่ะ กอเอะบอเก็บ คอเอะมอเค็ม หอเอะนอเห็น ชอเอะดอเช็ด รอเอะวอเร็ว เก็บ เค็ม เห็น เช็ด เร็ว ลอเอะกอเล็ก ยอเอะนอเย็น จอเอะบอเจ็บ ผอเอะดอเผ็ด อเอะนอเอ็น เล็ก เย็น เจ็บ เผ็ด เอ็น ทอเอะจอเท็ด หอนอเอะบอเหน็บ หอมอเอะนอเหม็น หอลอเอะกอเหล็ก กอรอเอะงอเกร็ง เท็ด เหน็บ เหม็น เหล็ก เกร็ง หอวออานอหวาน ยอเอะนอเย็น หวานเย็น หอเอะนอเห็น จอไอใจ เห็นใจ ขอไอไขไม้เอกไข่ คอเอะมอเค็ม ไข่เค็ม ตอเอะมอเต็ม บอไอใบ เต็มใบ บออาดอบาด จอเอะบอเจ็บ บาดเจ็บ ยอเอะบอเย็บ ผอลอแอแผล เย็บแผล ขอไอไขไม้เอกไข่ ปอเอะดอเป็ด ไข่เป็ด หอเอะดอเห็ด ฟออางอฟาง เห็ดฟาง ดอเอะกอเด็ก ลอเอะกอเล็ก มอไอไม ไม้เอกไม่ กออินอกิน ผอเอะดอเผ็ด เด็กเล็กไม่กินเผ็ด นอองอนอง ไม้โทน้อง หอเอะนอเห็น ปอเอะดอเป็ด วออายอวาย ไม้เอกว่าย นออำนำ ไม้โท น้ำ ตอเอะมอเต็ม คอลอองอคลอง น้องเห็นเป็ดว่ายน้ำเต็มคลอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การบ้านของนักเรียนก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องสระเอะ แล้วอัดคลิปการอ่านคำที่ผสมด้วยสระเอะจากแบบฝึกหัดส่งให้ครูไม้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ผลงานนักเรียนในการจัดการเรียนการสอนแบบออนดีมานด์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกชกรโพด้วงค่ะ วันนี้หนูจะมาฝึกอ่านสระเอียค่ะ เสีย เตี่ย เขียว เปียก เพียง เสียง เขียน เบียด เงียบ เถียง เดียว เรียบ เอียง เยี่ยม เฉี่ยว เหยียด เปียก เปลี่ยน เกี้ยง เปรี้ยว ไข่เจียว ไปเที่ยวใหม่เอี่ยม เตรียมพร้อม ชาวสวนเก็บเกี่ยว น้องเคี้ยวข้าว ระวังรถเลี้ยว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปันธารีประกอบธรรม ชื่อเล่นชื่อน้องอันดา อยู่ชั้นป.1/2 เลขที่ 16 ค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลงสระเอียค่ะ เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย เอีย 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 นะ เอีย เฮ เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย เอีย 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 เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคน สุขเหลือลดไปกันสามเกลอ เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย เอีย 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 เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย เอีย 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 นะ เอีย เฮ เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย เอีย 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 เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคน สุขเหลือลดไปกันสามเกลอ เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย เอีย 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 เอีย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทัชยามารกุลนายทยาครับ เลขที่ 12 ลออือลือ ออืออือหออือหือคออือคือออืออืออือดออืดฝออือ
นอฝืน
นอฝืนปออือนอปืน
เค
ยออือมอยืม
เยี่ยม
ผื่น
เก่งอะ
หออือนอผืนไม่เอกผืนนะไม่ได้เหรอ
เขาสะกดในใจเขาอ่านเลย
อ๋อโอเค โอเคได้
อืม
อื่น
เก่งมาก ตอนนี้เขา
ดื่ม
โบนเขาสะกดในใจแล้วตอนเนี้ย
ก็อ่านสะกดด้วยก็ได้แบบนั้น
ฟื้น
แต่สะกดแบบรวบโอเคโอเค
เอาเลย เอาไปเขาเก่งแล้วเขามาขั้นเทพแล้ว
กลือ
อืม
กลืน
ดูสุดยอด
อืม
คลื่น
เก่งมากค่ะ
คลื่น
โอ้โหขั้นเทพ
ยื่นมือ
อือหือ
ซื้อของ
อือหือ
สื่อสาร
เก่งมาก
บานชื่น
เก่งที่สุดเลย
ให้ยืม ปลื้มใจ ไม้ลื่นตื่นนอน พื้นดินชุ่มชื้น ต้นไม้ร่มรื่น
เก่งที่สุด
ชื่นใจผู้คน
โอ้ยเก่งมากเย้
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงภัทรมนทองภูมิค่ะชื่อเล่นชื่อแพรวาค่ะหนูอยู่ชั้นเลขที่ 21 ค่ะอยู่ชั้นป .1/2 ค่ะหนูชอบชุดนี้เพราะว่าอันนี้เป็นชุดโปรดของหนูค่ะ
ทำไมถึงเป็นชุดโปรดคะ
เพราะว่ามันมีพุแล้วก็ลายสีสัน
ผู้เขาเรียกผู้ค่ะ
มีผู้แล้วก็มีสีสันลายเยอะแล้วก็มีสีแล้วก็มีผู้อยู่ข้างบนแล้วก็มีโบค่ะ
อืม อือฮะ
โบสองข้างเขาเรียกว่าเราจะมาหมุนให้ดูกันนะคะ
หมุนช้าๆหน่อยสิคะจะได้ค่อยๆดู อ๋อโอเคลายสวยค่ะ ทำไมถึงเป็นชุดโปรดคะเนี่ย
เพราะว่ามันมีผูกโบแล้วก็พุ แล้วก็ลายสีตรงนี้ค่ะแล้วก็เป็นกระโปรงเพราะว่าหนูชอบกระโปรงค่ะ แล้วก็ วิธีการแต่งกายก็คือ ดูผูกโบ ว่าเราผูกโบหรือยัง แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย
ประเทศเชื้อไทยรวมประเทือกจากเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ทำไม
ผะไทย
ประไทยทิ้งไทย
ทุกส่วน
ทุกส่วน
อยู่
ทำลม
อยู่
ไว้ใน ทั้งมวล ด้วยที่มวลไม้ รักสงัด ที่ไทยวิรักสงบ แต่ทั้งลงไม่ขาด เอกราชจำไว้ไทยไว้ทวี ประหลาดเท่าเรือทุกอยากไว้ชาทพีไทยโยพาเลที่ไทยทวีพี่ไทยไทยโย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนกรธรรมยุทธ์เราจะมาอ่านคำที่ประวิสัญชนี และคำที่ไม่ประวิสัญชนี กะพริบ สะดุด ชะโงก ชนะ สตอ ระยะ ธุระ ฐานะ พยาน ชรา อุตสาหะ ลักษณะ กาลเทศะ ยานพาหนะ สาธารณะ อึกสะอืด ระมัดระวัง ประนีประนอม สะดวกสบาย สะอาดสะอ้าน ละเอียดละออ ระยิบระยับ ประคับประคอง กระฉับกระเฉง ประจบประแจง ตะกะตะกราม พะรุงพะรัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอาริดาต้นใบดาบอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/3เลขที่19การผันอักษรสูง อักษรสูง มี 11 ตัวได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอสลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ หลักการจำ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อักษรสูงคำเป็น ผันได้สามเสียง จัตวาไม่ปรากฏรูป เอกรูปเอกโทรูปโท การผันอักษรสูง เสียงจัตวาพื้นเสียง เช่น ถา ฝา ถา ขา สา หา ฉา
เสียงเอก รูปเอก เช่น ผออาผาไม้เอกผ่า ฝออาฝาไม้เอกฝ่า ถออาถาไม้เอกถ่า ขออาขาไม้เอกข่า สออาสาไม้เอกส่า หออาหาไม้เอกห่า ฉออาฉาไม้เอกฉ่า เสียงโทรูปโท เช่น ผออาผาไม้โทผ้า ฝออาฝาไม้โทฝ้า ถออาถาไม้โทท่า ขออาขาไม้โทค่า สออาสาไม้โทซ่า หออาหาไม้โทฮ่า ฉออาฉาไม้
สำหรับการแสดงผลงานและเอกสารการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 2 ดิฉันนางสาวเบญจวรรณ พอกพูน ขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติในการรับชมและรับฟัง หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ